พี่เอก็ถามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของพี่เอสกันตพงศ์สรุปแล้วรูปที่ออกมาเป็นเป็นอาการล่าสุดของพี่เอสเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ เออหมายถึงรูป
รูปที่วัดท่าไม้ลงอะครับ
ที่วัด
อ๋อ อันนั้นพี่เอยังยังไม่ทราบแต่คือล่าสุดนะคะพี่เอก็ได้คุยกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการน้องเอสว่าพี่เออยากเข้าไปเยี่ยมพี่เอสสักครั้งได้ไหมน้องปอยก็ได้โทรไปหาคุณแม่น้องเอสแล้วน้องแม่คุณแม่น้องเอสก็บอกว่าได้เลยค่ะแต่ขอเวลาสามวันเพราะว่าพอดีคุณลุงพี่เอสเสียอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็พี่เอก็รอเวลาสามวันก็คือเป็นเมื่อวานเมื่อวานพี่เอก็ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมพี่เอสนะคะ
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นอัปเดตได้ยังไงบ้างครับ
สีน้องสีหน้า
เออพี่เอบอกตรงนี้เลยว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้นค่ะดีขึ้นแบบเหมือนกับเหมือนกับดีขึ้นแบบดีขึ้นจนพี่เอน้ำตาไหลอะค่ะ
ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมคะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เอคุยกับทางบ้านพี่เอสคุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสน้องเอ็มนะคะเราจะมีแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองเพราะว่าถ้าเอถ้าพี่เอพูดอะไรไปผิดพลาดอาจจะแบบว่าไม่ดีพี่เอก็เลยอยากให้ครอบครัวพี่เอสทั้งคุณแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็คุณหมอมาจัดให้แถลงให้น้องๆนักข่าวหรือว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอสได้ทราบซึ่งทางครอบครัวพี่เอสก็มีเจตนารมณ์นี้อยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้กำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมวันไหนแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาพี่เอสอะค่ะประกาศใน ไอ จี ของภรรยาอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงๆพอเราเข้าไปเยี่ยมนี่มีการพูดคุยไหมครับหรือว่ายังไง
อ่ะก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่เอ <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตได้ให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนอย่างเนี้ยค่ะคืออยากให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าบางทีพี่เอพูดไปอาจจะผิดอาจจะถูกบ้างอย่างเนี้ยแต่พี่เอก็คุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางบ้านพี่เอสเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทางให้ให้แฟนพี่เอสได้ประกาศใน ไอ จี หรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะพี่
งั้นในส่วนตัวที่พี่เอเข้าไปเยี่ยมแล้วพอเห็นน้ำตาไหลเรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่า
ค่ะ รู้สึกเออรู้สึกรู้สึกดีใจค่ะมันในทิศทางในการรักษาดีขึ้นจริงๆอย่างเนี้ยค่ะรู้สึกดีใจรู้สึกแบบหลายๆอย่างรู้สึกดีใจมากเหมือนกับว่ารู้สึกว่าคำอธิษฐานที่เราไปอธิษฐานไปไหว้พระไปอะไรที่ขอพรให้พี่เอสอะรู้สึกว่ามันปาฏิหาริย์จริงๆอย่างเนี้ยค่ะพี่เอใช้คำว่าปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
แฟนแฟนคงแฟนคลับที่ลุ้นอาการพีเอสอยู่อะใจฟู
ค่ะ
ก็
ได้เลยไหม
เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เอจะให้ครอบครัวพี่เอสแล้วก็ทางคุณหมอมาแถลงให้ทุกคนได้ทราบอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆค่ะแต่ก็คืออยากให้คุณหมอบอกว่าเป็นยังไงประมาณไหนอย่างเนี้ยค่ะแจกแจงรายละเอียดเพราะว่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะอย่างเนี้ยค่ะ
แจกแจงรายละเอียด
ค่ะแต่ว่าที่พี่ออกมาพูดนี้ก็คือขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
ว่าประมาณนี้
ว่าประมาณนี้ค่ะนะคะทุกคนนะพี่เอขอบคุณทุกคนที่พี่เอรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็เข้าใจทุกคนเลยอย่างเนี้ยค่ะเหมือนกันอย่างเนี้ยค่ะ